ทำขนมง่ายๆ แต่อร่อยเข้มข้นมากๆค่ะ ใช้วัตถุดิบแค่ สาม อย่าง แต่อร่อยตะโกนไปลงมือทำกันเลยค่ะ กล้วยหอมสุกงอมๆเลยนะคะ สอง ลูก แล้วก็บดให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยข้าวโอ๊ต แปด ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ดัสเบลซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ตัวนี้พลังงาน หนึ่งร้อย แคลค่ะ น้ำตาล เจ็ด กรัม ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วรสชาติคือเข้มข้นมากๆ หวานนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย เข้ากันแล้วก็ไปเตรียมใส่ภาชนะเลยค่ะ ถาดฟอยล์ แผ่นรองหม้อทอด แล้วก็ตามด้วยขนมของเราค่ะ เทใส่ได้เลย แล้วก็เกลี่ยหน้าขนมให้เสมอกันเลยนะคะ แล้วก็นำเข้าหม้อทอดเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอตัวเดิมนะคะ ตัวนี้เบลใช้มาสักพักนึงแล้วดีมากๆ เป็นของถูกและใช้ดีค่ะ ท่านเพื่อนสนใจกดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล ใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ด้านหน้าหม้อทอดใบนี้เป็นกระจกนิรภัยนะคะ สามารถมองเห็นอาหารขณะทำได้ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็คว่าสุกหรือยังไม่สุกนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มลงไปเลย แล้วก็ลูดปื๊ดเลยค่ะ ถ้าไม่มีเศษขนมติดขึ้นมาแปลว่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ก่อนแกะกระดาษออกแบบนี้นะคะ จะแกะง่ายมากๆเลย เก็บในตู้เย็นได้หลายวันค่ะ อร่อยทำง่ายไปลองทำดูนะคะ